จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อการกำจัดผู้ที่กระทำผิดกฎหมายของบ้านเมืองไปจากสังคมอย่างถาวรไม่ให้มีโอกาสกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมและชุมชน เอาว่าถึงการประหารชีวิตด้วยดาบนะฮะเท่าที่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด เริ่มมีการใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยกฎหมายพระอัยการศึกประมาณปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และเลิกใช้การประหารด้วยดาบในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งตรงกับแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเอง นะครับก็ถือว่าเป็นธรรมดาของการแสดงนะฮะไม่ว่าจะแขนงใดวิชาใดก็ต้อง มีการไหว้ครูก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูร้องครูเล่น ครูเต้นทั่วไปก็ต้องมีการร้องการรำนะฮะต้องมีครูนะครับ ซึ่งเราในวันนี้นะก็ศิษย์มีครูนะครับเพราะโบราณท่านถือนะคนที่ศิษย์ไม่มีครูเปรียบเหมือนงูไม่มีพิษนะครับซึ่งวันนี้ครูของเรานะที่ อนุเคราะห์การฝึกท่าร่ายรำดาบนะครับอาจารย์บุญเหลือว่านเครือ จาก วิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร ในปัจจุบันเนี่ยนะครับคนที่เจ็บป่วยเนี่ยก็ยังไม่นำเข้าหลักประหารนะครับต้องรักษา ให้หายดีก่อนก่อนจะนำเข้าสู่หลักประหารเพราะฉะนั้น จะลงดาบประหารเนี่ยต้อง คนที่จะโดนประหารต้องมีจิตที่ตั้งมั่นนะครับไม่หวาดผวาแล้ว ซึ่งนักแสดงของเราชุดนี้ล้วนแต่เป็นเจ้าที่ราชทัณฑ์ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งดาบคู่หนึ่งเนี่ย นะครับที่เราเห็นด้านหน้าของโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยนะครับ คือนายกนเดชกิตติยพรเป็นเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญการลูกหลานของเจ้าพ่อพญาแลแห่งเมืองชัยภูมิ จับคู่ควงดาบมากับนายทิติสุญญชาลีลูกหลานคนเมืองกำแพงเรานี่เองนะครับนักการวิทยาชำนาญการ นะครับส่วนผู้ที่สองถัดมานะครับบุตรคนที่สอง นะครับที่เห็นไล่ลำนะตัวสูงสูงโยงโยงนะฮะนายสุริยาปนาวีเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงาน ลูกหลานของคนเมืองกำแพงอีกคนหนึ่งนะฮะถิ่นกำเนิดแถวแถวฝั่งนครชุมนี่เองนะครับควงคู่มากับขุนแผน เมืองตากนะครับลูกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนายประภากรเทียมไทยเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงาน เอาการแสดงของเราในชุดนี้วันนี้นะครับโดยมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนนะครับเยาวชนให้เห็นถึง โทษถึงพิษภัยของยาเสพติดนะครับคนที่เข้าไปหลงยุ่งเกี่ยวในวังวนของยาเสพติดถ้าเลิกไม่ทันปรับตัวไม่ได้ สุดท้ายก็คือหลักประหารนี่แหละครับ ตอนนี้เพชฌฆาตของเราทั้งห้าท่านก็ลายล้อมรอบ หุ่นที่จะทำการประหารนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ท่านผู้ว่าราชการได้สั่งประหารทั้งสามหุ่นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่หนึ่ง นานชยาป้าผู้ค้ารายสำคัญ นะครับหรือจะเป็นนชยาไอ อย่างผู้ค้า รายใหญ่อย่างเงี้ยกับนชเฮโรอีนที่อยู่ด้านหน้า ปีกองกระขันขึ้นมาแล้วครับเพชฌฆาตย่างสามขุมเข้าหากลุ่มเป้าหมาย อาจจะลงดาบไม่ลง เอาดูว่าหุ่นสะดุ้งสะเทือนหรือเปล่า ฟัน ฟันไม่เพชฌฆาต เอ้ยเงือกงาละคำแพงยังไม่ลงดาบสักที เออมีแต่ท่านี่ เอา เอาโหยางยังไม่ลงดูว่าหุ่นตัวไหนจะโดนลงดาบไปก่อน ตอนนี้เพชฌฆาตก็ย่างสามขุมเข้าหา คือการลงดาบนี้จะเป็นเพชฌฆาตดาบหนึ่งเป็นคนลงคือ ประหารก่อนถ้าหัวยังไม่หลุดกระจุยก็เป็นหน้าที่ของดาบสองที่จะลงซ้ำ โอ้ โอ้ ไม่ขาดเป็นหน้าที่ของดาบสองต้องเฉือนโอ้ไอ้หุ่นตัวที่สามไปไหนครับเอาช่วยด้วยครับช่วยหน่อยช่วยจับไปด้วยช่วยจับไปด้วย โอ้ หุ่นตัวที่สาม อ้าวเฮ้ย ไปยังไงนี่นอชอเฮโรอีน เอาจับมาจับมาโอ้ ไปได้ยังไงนี่นำตัวเข้าไปดิ อ่าอ่า อ่านำตัวไปนี่เลย หนีได้ไงแหกปากหลบหนีอย่างนี้ แต่ต้องโดน ต้องโดนอีกกระทงหนึ่งแล้วเนี่ย การแสดงชุดนี้ เราหวังว่า คงจะ กระตุ้นจิตสำนึกของเยาวชนให้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดและเลือกใช้ชีวิตในทางที่ถูกต้องตามกรอบของกฎหมายบ้านเมืองห่างไกลยาเสพติดด้วยความปรารถนาดีจากเราราชทัณฑ์กำแพงเพชรสวัสดีครับ